สวัสดีครับ ก็ เริ่มต้นวันตอนนี้ก็ประมาณ 7:30 ก็เริ่มถ่ายซีนแรกกันแล้ว ก็ เรียกว่าเป็นซีนแรกของวันนี้แล้วกันก็เอาว่าเดี๋ยวรอติดตามเลยดีกว่าว่าซีนนี้คือซีนอะไรจำฉากนี้ไว้ให้ดีๆก็เดี๋ยวรอดูเบื้องหลังว่า วันนี้ทั้งวันจะเป็นยังไง ก็ไปรอติดตามดูครับ
หาโทรศัพท์ เดี๋ยวหาจริง สมมุติเจอโทรศัพท์ เจอมาอยู่นี่ เจอโทรศัพท์แล้วต้องไข่เข้า ว้า ผมล็อกไว้ล็อก เฮ้ยพี่กรณ์เฮ้ยเอามาหยิบมือถือ พี่กรณ์เอาไปเลยพี่มันไม่ติดหยิบของพี่ว่า
ของปลอมนี่หว่า
ปาทิ้ง ปังวิ่ง
ไปแล้ว
พี่
เฮ้ย เออ
พี่เฮ้ยไม่ใช่ป่ะ
ดีกว่า
สวัสดีครับผมพี่น้องครับผมวันนี้ก็เจอกันใน
สวัสดีครับ
day ใหม่อีกแล้วนะฮะก็เป็นเช้าที่สดใสของเราทั้งสองคนเพราะว่าพักผ่อนไปประมาณ
3 ชั่วโมง2 ชั่วโมง
ใช่ครับเพราะว่าเมื่อคืนเนี่ย ฝนมันตกหนักและทำให้เราเนี่ยกลับบ้านได้ช้าเพราะว่ารถติดมากซีนแบบ
เห็นมีนินทาพี่ชีด้วยนะ
ใช่ครับเพราะว่าอันนี้ผู้กำกับเขา
อ๋อผู้กำกับเขาอยาก บีบมา
บีบมาเองว่า
เมาส์
ให้เมาส์เขาอะไรเงี้ยเมาส์เขาแล้วจะ relax ขึ้น
ก็ไม่ relax นะ
เก่งกว่าเดิมอีก อย่าลืมติดตามซีรีส์เรื่องนี้ด้วยนะครับ War of Y ในตอน Why
Why I
Idol นั่นเองครับผม
ครับผมเดี๋ยวก็ไปรอดู
ดู ใช่ครับ
behind the scene ซีนต่อๆไปนะครับ
ใช่ ดู Why Idol เสร็จเนี่ยเจอพวกเราใน เมีย 2022 นั่นเองครับ
ได้ปะ ไม่ได้
แถวนี้เสียงดังไม่มีสมาธิอะ ผมไปที่อื่นนะ
ก่อนเดินออกนี่ ก่อนเดินออกนี่มาร์คเดินออกตามเดี๋ยวให้คิว
ครับ เขาให้ผมดูแลน้องตลอด1 ปีเต็ม แต่มึงทนหน่อยแล้วกันนะ เพราะกูจะดูแลมึงตลอดไป
ว้าว
ยังไม่แน่ใจเลยพี่
พอแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พีคจ้า พีคทำขนาดนี้เหรอวะ
เฮ้ยใจเย็นหยุด
กล้าอะไรบ้างกล้า
เป็นไงบ้างวะ พีค อาชี กล้า ไปเจอที่ห้องพี่ก่อน
Action
พี่อาชีเขาเริ่มก่อนครับเขาจงใจมาหาเรื่อง เนี่ย ลุก หยุด หยุด ลุก เอากราฟให้ขึ้น ก่อนผู้อื่นเป็นแบบหาแอคทีฟ
ไม่รู้ว่าคิดอะไรอยู่
วันนี้ครูก็เลยอยากจะให้ทุกคน
เคลียร์นะ
ตอนนี้พยายามตื่นเช้าเราใจรู้สึกว่ามันเช้า
ลุก ลุก
เป็นตัวเองดี
เราก็ไม่แขวนกับไม่แขวนนะแขวนให้ดูธรรมชาติกว่านี้ได้โปรดตั้งสติมาตั้งสติก่อนสตาร์ทนะทุกคนนะ แรงมากคิวคือพี่ปอนจะไป
เอาจริงๆเลย
พี่ลินครับ
เราเดินออกไป
เสร็จปุ๊บ
เอางี้มีอะไรปล่อยไม้หมด
ไม่บอก วันนี้เป็นไงบ้างคะ
วันนี้เป็นยังไงบ้างครับวันนี้เป็นยังไงบ้างคนละคำก่อนไหมร้อนนะ เปียกครับเปียก ชุ่มครับ
แฉะ
เหนื่อยครับ คือวันนี้เราลงกันแล้วอากาศก็ร้อนมากเพราะเข้าหน้าร้อนแบบ full steam แล้วแล้วแต่ละมุมที่เราถ่ายเนี่ย
ไม่มีลมเลย
ดูชุดด้วยดูชุดด้วย หนาวกันอีกแล้วมีหลายคนมีหลายชั้น
ก็
เพราะว่าพวกเราเนี่ยฮอตทุกคนเลยครับ
เฮ้ยคนฮอตรวมตัวกันก็เลย super hot
ก็พูดไปนี่
ฝากตอน Y Idol ด้วยนะครับเพราะว่า เราลงทุนลงแรงกันแบบ
ใช่
เต็มที่กับพวกมันมากจริงๆไม่ว่าจะเป็นดาวเวิร์กช็อปหรืออะไรเนี่ยเราลุยมันมาเยอะมากๆแล้วก็อยากให้ทุกคนติดตามนะครับผม
มันเข้มข้นมากเนอะมันเข้มข้นมาก
ใช่ทั้งร้องทั้งเต้นทั้งโชว์เนาะเรา
หลาย
ทำทุกอย่างเลยสำหรับ Y Idol ครับเรา เต็มที่ซึ่งแต่ละคนบางคนก็มีประสบการณ์บางคนก็ไม่มีประสบการณ์ก็ต้องไปเรียนเสริมกันเพิ่มเพื่อที่จะมาทำซีรีส์เรื่องนี้ให้สมจริงที่สุด
ใช่ครับแต่ก็อย่าลืมตามนะครับผม
ใช่ครับ
War of Y ตอน Y Idol นะครับ
สนุกมันแน่นอนครับเรื่องนี้